หลังจากที่ในช่วงเดือนกรกฎาคมเราได้มีการเปิดภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์มาแล้ว สถานการณ์เป็นอย่างไร และที่นั่นมีผู้ติดเชื้อมากน้อยแค่ไหน สอดคล้องกับการเปิดประเทศไทยในช่วงที่ หนึ่ง สอง สาม และ สี่ อย่างไร
ไอ้ตรงนี้แหละครับที่มันเป็นปัญหาอีกเกิดการจ้างงานเต็มเวลาขึ้นมา ห้าพันสามร้อยห้าสิบสอง คน
ค่ะ
ตอนนี้ภูเก็ตเจออีกละลอกหนึ่งโอ้โหวันละ สองร้อย สามร้อย คนปัญหาที่เกิดขึ้นคือบรรดาแรงงานครับแรงงานต่างด้าวแรงงานเคลื่อนย้ายเข้ามาเพื่อทำงานในภูเก็ตนี่แหละครับเป็นตัวหนึ่งที่ต้องบอกว่ามีปัญหามากการตัดสินใจทางนโยบายมีผลมาก
การลักษณะนี้ ค่ะ
ถ้าภูเก็ตคือตัวนำร่องฉีดไปสองเข็มแล้วยังติดเชื้อต้องฉีดเข็มที่สามทุ่มสรรพกำลังไปที่นั่นเพราะแหล่งผลิตใหญ่ในเชิงรายได้ที่จะขยายมาบ้านเราอยู่ที่นั่นทำให้เป็นรูปธรรมไม่ต้องชักช้าไม่ต้องไปหา วี วี ไอ พี จากไอ้คนกลุ่มนี้ให้ได้รับเลยครับถ้าทำได้ศักยภาพของภูเก็ตจะมาเติมที่อื่น
มาดูบ้านเราภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์จำกันได้หรือไม่
อืม
จำกันได้นะคะเปิดไปตั้งแต่วันที่หนึ่งกรกฎาคมที่ผ่านมานะคะกรกฎาสิงหานะพี่โอตอนนี้คือครบสองเดือนละ
กรกฎาหนึ่งเดือนสิงหาหนึ่งเดือนสองเดือนมีนักท่องเที่ยวเข้าภูเก็ตทั้งหมด
อ่ะดูตัวเลขค่ะนักท่องเที่ยวจากต่างประเทศที่เข้าภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์อยู่ที่ สองหมื่นหกพันสี่ร้อย คน เฉลี่ยแล้ว
อืม
หนึ่งหมื่นสามพันสองร้อย คนต่อเดือน
อืม
นะทีนี้ไปดูกันก่อนว่าเอ๊ะถ้าหากแยกแล้วเนี่ยจำนวนนักท่องเที่ยวที่เข้ามาเนี่ยแยกเป็นประเทศประเทศทวีปเนี่ยเขาเขามาเราเยอะสุดเนี่ยคือที่ไหน
ครับ อ่า
สหรัฐอเมริกาเยอะสุดนะคะ
สามพันสี่ร้อยแปดสิบสองคน
สาม ถูกต้องรองลงมาเป็นสหราชอาณาจักรค่ะ สามพัน
สามพันสามร้อยห้าสิบเอ็ด คน
และอิสราเอล
สองพันเก้าร้อย คน
เยอรมนีค่ะ
สองพันเก้าสิบสอง คน
และฝรั่งเศส
สองพันกับแปดสิบสาม คน
อ่า
โอ้นี่ส่วนใหญ่จะเป็น ประเทศใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนะ
ถูกต้องค่ะ
นี่ห้าอันดับแรก
ห้าอันดับแรกนอกจากนี้ก็ยังมี
มาแล้วใช้จ่ายยังไงบ้าง
มาดูค่ะนักท่องเที่ยวเนี่ยเขาใช้จ่ายเนี่ยนะคะค่อนข้างเยอะพอสมควรเลยพี่โอ
อืม
ทีนี้ถ้าหากดูในภาพรวมระบบเศรษฐกิ้จที่มีการใช้จ่ายเขาบอกว่านักท่องเที่ยวกลุ่มนี้เนี่ยมีการใช้จ่ายด้านการท่องเที่ยวอยู่ที่
โอ
หนึ่งพันหกร้อยสามสิบสี่ ล้านบาท
สองเดือน
สองเดือน
ก็เฉลี่ยเดือนหนึ่งแปดร้อยกว่าล้าน
เอ
เงินมัน่เข้ามา
อ ถูกต้องใช่แปดร้อยกว่าล้านใช่
นะเงินเข้ามา จากเดิมไม่ได้เลยปิดเมืองเซเว่นปิดถนนเงียบ
ใช่ ถูกต้องใช่ค่ะอย่างน้อยเนี่ยพื้นที่ในจังหวัดภูเก็ตก็ยังมีเงินหมุนเวียนในระบบเศรษฐกิจอยู่พันกว่าร้อยล้านแต่ว่าเดี๋ยวดูในภาพรวมเพราะว่า
อืม ครับ
มีการ มันไปหมุนรอบเดียวไงพี่โอแต่ว่าอันนี้มันไปหลายรอบเดี๋ยวมาดูกันมีค่าใช้จ่ายด้านที่พักอยู่ที่ประมาณห้าร้ร้อยหกสิบห้า
อ่า อ่า
ล้านบาท
ครับ
ซื้อสินค้าบริการท่องเที่ยว สามร้อยเจ็ดสิบหก ล้าน
อืม
อาหารเครื่องดื่มนะคะ นี่ต่อเนื่องเลย สามร้อยห้าสิบ ล้าน ค่าบริการทางด้านการแพทย์และสุขภาพ สองร้อยยี่สิบเก้า ล้าน และค่าใช้จ่ายอื่นๆ หนึ่งร้อยสิบสี่ ล้านบาท หลายคนงงว่า เอ๊ะ ทำไมเขามาเที่ยวเขาต้องมาใช้จ่ายเรื่องของการแพทย์แล้วก็สุขภาพ พี่โอรู้ไหม
อันนี้ health healthy ด้วย
พี่โอรู้ไหมเวลาคนต่างชาติเนี่ยมาในบ้านเราเนี่ยเขาจะมาอะไรอย่างแรก
อืม
ทำฟัน
อืม
ทำฟันเนี่ยสำคัญมากเพราะว่าบ้านเขาเนี่ยแพงแต่ว่ามาบ้านเราเนี่ยถูก
อืม อืม
แล้วดีนะคะ นี่ก็คือเป็นส่วนหนึ่งในด้านการใช้จ่ายด้านสุขภาพด้วย
อืม อ่ะ sandbox มาดูผลกระทบของ sandbox เราจะได้พิจารณาร่วมกันรายได้จากการท่องเที่ยวเมื่อสักครู่ หนึ่งพันหกร้อยสามสิบ กว่าล้านบาท
ค่ะ
นะครับทำให้เศรษฐกิจโดยรวมมันขยายตัวเพิ่มขึ้น
พองขึ้นโป่งขึ้น
จาก สองหมื่นหกพัน กว่าคนนั่นแหละที่มานั่นแหละ
ค่ะ ค่ะรายได้
ทำให้กิจกรรมทางเศรษฐกิจโดยรวมดีขึ้น
ใช่ อยู่ที่ สามพันแปดร้อยสิบแปด ล้านบาท เอ่อเท่ากับว่ามันเพิ่มขึ้นมาประมาณสัก
อืม
สองเท่าอ่ะพี่โอ
อ่า
สองเท่า
แรงงานที่อยู่ในภูเก็ต มีการหมุนเวียนหมุนใช้ นะครับจ้างจากโรงแรมมาเป็นรถยนต์มาเป็นปิกอัพมาเป็นข้างถนนมาเป็นอะไร
อืม ใช่ รถแดง
ทั้งหมด
สี่ร้อยสิบหก ล้านบาท การจ้างงาน
เออ
และทีนี้เนี่ยปรากฏว่าในพื้นที่เนี่ยทำให้เกิดการจ้างงานแบบเต็มเวลาเลยนะคุณผู้ชม
อ่าอ่า
ห้าพันสามร้อยห้าสิบสอง คน
ไอ้ตรงนี้แหละครับที่มันเป็นปัญหาอีก เกิดการจ้างงานเต็มเวลาขึ้นมา ห้าพันสามร้อยห้าสิบสอง คน
ค่ะ
ตอนนี้ภูเก็ตเจออีกละลอกหนึ่ง
ถูกต้อง นี่จะบอกคุณผู้ชมเลย
คนป่วยกันโอ้โหวันละสองร้อย สามร้อยคน
มีตัวเลขให้คุณผู้ชมดู แต่ก่อนที่เราจะไปดูเนี่ย ปรากฏว่าภาษีเนี่ยเขาบอกว่าเก็บได้ประมาณรอบละ
อ่า
หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ กว่าล้านบาท
อ๋อก็ได้เยอะ
ก็ได้เข้ารัฐนะคะ
ได้เยอะได้เยอะภาษีทางตรงภาษีแวต
ทีนี้ ถูกต้อง พี่โอมาดู
อ่า
เพราะเมื่อสักครู่พี่โอพูดถึงว่าพอเกิดการจ้างงานมีอะไรปุ๊บเนี่ยเข้าไปในพื้นที่
อ่า
ตัวเลขผู้ติดเชื้อในจังหวัดภูเก็ต ถ้าย้อนไปดูนะคุณผู้ชมนะ
อืม
ยี่สิบห้า สิงหาคม หนึ่งร้อยห้าสิบหก ถัดมาอีกวันหนึ่ง หนึ่งร้อยแปดสิบเก้า หนึ่งร้อยหกสิบเก้า สองร้อยหก สองร้อยสิบ หนึ่งร้อยสิบหก สองร้อยห้าสิบเจ็ด
อืม
ขึ้นมาขึ้นขึ้นลงลง แล้วพี่โอดูในระยะหลังสุด สี่กันยายน
กันยาเนี่ยเริ่มขึ้นทะลุหลักสองร้อย
ถูกต้อง สี่ กันยา สองร้อยยี่สิบเจ็ด ห้า กันยา สองร้อยสี่สิบ หก กันยา สองร้อยสี่สิบเอ็ด และ เจ็ด กันยายน สาม สองร้อยสามสิบสอง หลัก สองร้อย
รวมทั้งหมดกี่รายแล้ว
ตอนนี้ตั้งแต่ สิบสอง มกราคม หกสาม ที่ภูเก็ตตั้งแต่เมื่อวานถึงจนถึงเมื่อวานนี้
ห้าพันกว่าราย
ห้าพัน ค่ะ
ภูเก็ตเป็นจังหวัดเดียวที่มีการฉีดวัคซีนนำร่องเพื่อนำไปสู่ ประเทศตัวอย่างของจังหวัด ที่สามารถเปิดได้ คนได้สองเข็มกันแทบทั้งสิ้น
ใช่ ไม่ไม่รู้ว่าถ้าเป็นสถานการณ์ลักษณะนี้
แต่ปัญหาที่เกิดขึ้นคือบรรดาแรงงานครับ แรงงานต่างด้าวแรงงานเคลื่อนย้ายเข้ามาเพื่อทำงานในภูเก็ตนี่แหละครับ
ค่ะ
เป็นตัวหนึ่งที่ต้องบอกว่ามีปัญหามากและตอนนี้สัดส่วนจำนวนของผู้ป่วยที่เพิ่มขึ้น
อืม ค่ะ
ทำให้ขีดความสามารถของสถานพยาบาลที่ภูเก็ตมีปัญหาเหมือนกัน
ใช่เพราะว่าทางผู้อำนวยการโรงพยาบาลวชิระภูเก็ตเนี่ยนะคะคุณหมอเฉลิมพงศ์สุคนทผลก็บอกว่า
อืม
คือตอนนี้การระบาดของเชื้อเดลต้าในจังหวัดภูเก็ตเนี่ยถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ละชัดเจนว่าฉีดสองเข็มเนี่ยมันป้องกันเรื่องของเดลต้าไม่ได้นะคะ
อืม
ปัญหาก็คือว่าถ้ามีเคสมากกว่าสองร้อยคนมากขึ้นเนี่ยมันจะเกิดคนไข้สีเหลืองและสีแดงตอนนี้อัตราการครองเตียงในโรงพยาบาลรัฐและโรงพยาบาลเอกชนในจังหวัดภูเก็ตเนี่ยเต็มและล้น
อืม
เป็นวิกฤตแล้ว
ครับ
อัตราครองเตียง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ในโรงพยาบาลหลักได้มีการขยายเตียงไปที่โรงพยาบาลสนามแห่งที่หนึ่งและแห่งที่สองที่เคยรับผู้ป่วยสีเขียวเนี่ยตอนนี้เขาเปลี่ยนเป็นป่วยรับผู้ป่วยสีเหลือง
เออ อืม
ถ้าให้ชุมชนช่วยกันดูแลผู้ป่วยสีเขียวก็จะลดการมาโรงพยาบาลได้ทางโรงพยาบาลก็เก็บเตียงให้กับผู้ป่วยที่มีอาการที่ได้รับการรักษาให้เหมาะสม
ในยามที่เราลบทัพจับศึก ยุทธศาสตร์ในการป้องกันสำคัญ ในยามที่เราต้องการอาหารแหล่งที่ผลิตสำคัญ ในยามที่บ้านเมืองเรากำลังวิกฤตในปัจจุบันและเรากำลังหาช่องทางในการจัดการเพื่อนำร่อง ที่จะสร้างกิจกรรมให้เกิดขึ้นสำคัญ การตัดสินใจทางนโยบายมีผลมาก ถ้าภูเก็ตคือตัวนำร่อง ฉีดไปสองเข็มแล้วยังติดเชื้อ ต้องฉีดเข็มที่สาม
ใช่
ทุ่มสรรพกำลังไปที่นั่นเพราะแหล่งผลิตใหญ่ในเชิงรายได้ที่จะขยายมาบ้านเราอยู่ที่นั่น ทำให้เป็นรูปธรรมไม่ต้องชักช้าไม่ต้องไปหา วี วี ไอ พี
อืม
จัดไอ้คนกลุ่มนี้ให้ได้รับเลยครับ ถ้าทำได้ ศักยภาพของภูเก็ตจะมาเติมที่อื่นเพราะตามแผนยุทธศาสตร์ภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์เริ่มหนึ่งกรกฎาคม
ค่ะ
สมุยล่ะ
สมุยก็สิบหกกรกฎาคม
แล้วที่อื่นๆล่ะ
ที่อื่นๆก็จะตามมานี่คือเป็นแผนเดิมคือถ้าหากภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์ไปไม่ได้ตรงนั้นก็ไปไม่ได้เหมือนกัน
อย่าไปมองถึงกรุงเทพเชียงใหม่ประจวบเพชรบุรีชลบุรี
ใช่ ค่ะ
ไม่ต้องมองเลยครับ ถ้าทำที่หนึ่งล้มที่สองก็ล้มครับ การตัดสินใจทางนโยบายจึงสำคัญ
อันนี้ต้องตัดสินใจอย่างรวดเร็วแล้วก็ต้องปฏิบัติทันทีแต่นี่มีความกังวลเรื่องหนึ่งพี่โอหลังจากที่เราพูดถึงตัวเลขที่มันลดลงเรื่อยๆการคลายล็อกของรัฐบาลเนี่ยในสิ่งที่ควรจะต้องทำก่อนหน้านี้และยังไม่ได้ทำ
ถูก อืม
หากคลายล็อกแล้วเนี่ยอาจจะเป็นการตัดสินใจให้รัฐบาลไม่ได้ทำในสิ่งที่ควรจะทำตั้งแต่แรก
ถูกต้อง
อันนี้เป็นความกังวลของภาคเอกชนด้วยบางส่วนนะคะคุณผู้ชมคะเป็นตัวอย่างที่เรานำมานำมาเสนอในวันนี้แล้วก็แน่นอนว่าภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์ต้องติดตามกันอย่างใกล้ชิดด้วย
อืม